เอาสบายดีท่านผู้ชมตอนนี้มาฮอดเนาะ แล้วทางด่วน กล้องทางด่วน มอเตอร์เวย์ หมายเลขหก ทางหน้าเขาเจ้าจะเห็นอันนั้นเนาะอ่างเก็บน้ำลำตะคองเนาะ ถือว่าปีนี้อันอ่างเก็บน้ำลำตะคองสามารถเก็บน้ำได้ตลอดแล้งตลอดฝนเนาะ เพราะว่าตอนยามฝนหัน ฝนตกแห้งหลายน้ำเลยท่วมเพิ่นก็ยังเก็บไว้ เพิ่นเก็บไว้ได้ฮอดเดี๋ยวนี้รักษาไว้ฮอดเดี๋ยวนี้ จุดประสงค์น้ำที่เพิ่นเก็บไว้เนาะลำตะคองก็สาสามารถเอาไปรับใช้ เรื่องเกษตรเนาะ เนาะเกษตรกรรมการปลูกฝังต่างๆในในยามฤดูแล้ง นี่ละ ทางหน้าเพิ่นจะแม่นอันบ่อนจุดเพิ่น สร้างทางรถไฟทางรางรถไฟทางคู่ รางรถไฟทางคู่บ่อนเพิ่นที่ อันนั้นนะจาก รางรถไฟทางคู่อยู่เทิงหน้าดินเนาะเพิ่นสิลอดเข้าไป ออกอุโมงค์เนาะเห็นบ่ จะลอดเข้าไปอุโมงค์ เออข้างหน้าเขาเจ้านี่ก็แม่น จุด ฟากนั้นเนาะแม่นจุดอันน่ะ พักเนาะจุดพักของรถรางพาหนะที่เดินทาง เนาะมาแต่สระบุรีที่เข้าไป อืมนครราชสีมาก็เพิ่นเฮ็ดให้บ่อนจุดพักรถเนาะ แล้วก็ได้ชมวิวสวยงามพร้อมหั้นน่ะ เพิ่นก็ได้สร้างสาไว้จบงามให้แก่บรรดา เนาะ ผู้เพิ่นขับรถขับรางเมื่อยล้าอิดเมื่อย ก็ สามารถมาแวะพัก ผ่อนหย่อนใจหรือว่ามาพักนอน ยิบหนึ่งก็สิมีแรงหั้นน่ะผู้สำหรับผู้ขับรถ เนาะ มื้อนี้แม่นวันที่ สิบสอง มีนาสองพันยี่สิบสาม เนาะพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหกเนาะ อันนี้บรรยากาศอยู่ อัน เห็นทางด่วนมอเตอร์เวย์หมายเลขหกเนาะ แล่น รถแล่นอยู่นี่มันแล่นอยู่ตามถนน มิตรภาพทางหลวงหมายเลขสอง เดี๋ยวเพิ่นก็ได้เฮ็ดจุดพักรถไว้อีกเห็นบ่ เฮ็ดใหม่แล้วใหม่ๆเฉพาะรถเทรลเลอร์ เนาะรถขนส่งใหญ่ๆยาวๆเนาะให้มาพักผ่อนอยู่นี้เนาะ รถคันเล็กก็มาพักผ่อนได้คือกัน เด้มันยาวมันต้องได้มาจอดยาวดิ เพิ่นเฮ็ดหาก็แล้วใหม่ๆ ทางหน้าเพิ่นขาวๆเพิ่นก็แม่นอ่างเก็บน้ำลำตะคองเนาะ ก็มื้อนี้อันนั้นคันสิเว้าทั่วประเทศไทยยังมีฝุ่น อัน พี เอ็ม สองจุดห้า อยู่ฉะนั้นจึงค่อยว่า บรรยากาศทิวทัศน์นี่จะมัวไปตลอดเบิดมื้อเบิดเว็นนั้นออกไป จะบ่จะบ่แจ้งเนาะ จะบ่แจ้งเนาะเหลียวเห็นทางมอเตอร์เวย์หมายเลขหก อันโค้งไปโค้งมางามเนาะ อืม เบิ่งไปเบิ่งไปท่านผู้ชมได้เบิ่งยาวๆนี่แหละ เบิ่งยาวๆยาวเห็นยาวๆค่อย เนาะให้เห็น การสร้างสาพัฒนาประเทศชาติของประเทศเพิ่นเนาะประเทศก็คือประเทศไทยเนาะ เพิ่นได้เร่งในการ สร้างสา เว้าเฉพาะแม่นเรื่องเส้นทางเนาะ คมนาคมนี่เพิ่นเอาใจใส่ที่สุดค่อยว่า เส้นทางคมนาคมจะเป็น อันสำคัญอันหนึ่งเนาะ สายบ่ต่างกับสายเลือดอันหนึ่งให้ ให้แก่ชีวิตมนุษย์เราเนาะ เพราะว่าคนอันนั้นน่ะอัน อาหารการกินนี่มันมันต้องได้แจกได้จ่ายส่งให้กันเดะ บ่อนหนึ่งมีอันหนึ่งบ่อนหนึ่งมีอันหนึ่งบ่แม่นแต่อาหารการกินแล้ววัตถุเครื่องอุปโภคบริโภควัตถุ ก่อสร้างวัตถุอัน อันอิเล็กทรอนิกส์วัตถุต่างๆทุกอย่างล่ะแม่นมันต้องได้มีการจราจรแจกจ่ายส่งจากบ่อนนี้ไปให้บ่อนนั้นจากบ่อนนั้น มาบ่อนนี้ นั่นน่ะเพิ่นถือความสำคัญที่สุดเนาะในการพัฒนาเส้นทางคมนาคม เนาะให้มันมีความสะดวกจริงเส้นทางคมนาคมเพิ่นก็มีมาแต่โดนแล้วบ่ต่างกับเส้นทาง อันมิตรภาพทางหลวงหมายเลขสองนี่แหละ เนาะแต่ว่าเพิ่นเฮ็ดให้มันดีให้มันสะดวกให้มันว่องไวให้มันทันใจ ให้มันทันเวลาเนาะ ในการขนส่งต่างๆบ่ให้มันแออัดบ่ให้มีรถติดเนาะ นั่น ให้มันดีขึ้นให้มันสะดวกขึ้นเนาะ เพราะประเทศเพิ่นหั้นเป็นประเทศเจริญรุ่งเรืองมาแล้วเขาเอิ้นประเทศ อันน่ะกำลังพัฒนาเนาะ อันนี้แหละค่อยว่า เราก็เอาบทเรียนเพิ่นนี่ไปพัฒนาประเทศเรา เนาะสปป.ลาวเราถือว่าเป็นประเทศที่ว่ายังบ่ทัน พัฒนาเทื่อถือว่าหาก็เริ่มสิพัฒนาเนาะ แล้วเราก็มาเอา อันบทเรียนหรือว่าเอาแบบอย่างของเพิ่นนี่ อันใดดีเราก็นำเอาเอาไป ถอดถอนบทเรียนแล้วก็เอาไปเป็น บทเรียนนำกัน เนาะเพื่อปรับปรุง ในการพัฒนาประเทศชาติของตัวเองคือกันหั้นนะ อืม อ่าเบิ่งไปยาวๆยาวๆเด้อผู้ชมเด้อ หุ่นยังเห็นคันเห็นน้ำโอ้น้ำมันบ่บกได้น้ำนี่หลวงหลายขนาดใด ถือว่าเพิ่นเก็บรักษาน้ำไว้ ใช้ได้ตลอดแล้งนี่แหละ ตลอดแล้งนี่ถือว่าใช้ได้สบายๆเนาะเพื่อนำไป แจกจ่ายให้แก่ อันพวกให้แก่ชาวไร่ชาวนาเนาะ แก่ชาวไร่ชาวนาแล้วก็ เกษตรก็ กสิกรเกษตรต่างๆหั่นแหละเนาะปลูกข้าวปลูกน้ำปลูกทุกอย่างแล้วเป็น เป็นอันนั้นผลปลูกเนาะเพื่อ ในการดำรงชีวิตของคนเฮาเนาะคนเฮามันต้อง สิดำรงชีวิตอยู่ได้ก่อนอื่นหมดมันต้องมีข้าว มีน้ำมีน้ำแล้วต้องมีข้าว กินข้าวกินนั่น เลี้ยงเป็ดเอ่อเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงงัวเลี้ยงควายเพื่อได้เป็น อาหารการกินเนาะ นั่นน่ะ ล้วนแล้วแต่ต้องการน้ำเบิดเลย เออเอาเบิ่งไปเบิ่งไปนะ ท่านผู้ชมเลาะเบิ่งไป เบิ่งไป อืม เออ สถานีวิจัยลำตะคองเด้อ สถานีวิจัยลำตะคอง ตอนนี้ยังอยู่ อยู่ก้องอันทางด่วนมอเตอร์เวย์หมายเลขหกอยู่เนาะ ถือว่ายาวได้อยากว่าห่วยบ่แม่น สิบกว่าโลซาวโลพุ่นว่านี่น่ะ ความยาวของเพิ่นนี่น่ะสิบ่ฮอดสิบ่หม้องสิบปลายโลนี่แหละ เนาะ เออเลาะไปเลาะไป นั้นสรุปแล้วนี่เส้นทาง อัน มอเตอร์เวย์หมายเลขหกช่วงนี้ถือว่ามีชื่อเสียงโด่งดังไปผู้ใดต่างประเทศต่างในโลกพู้นเด้อขนาดยังบ่ทันได้ใช้หั้นน่ะมีชื่อเสียงโด่งดังเนาะไปทั่วโลกแล้วว่าเป็นเส้นทางที่ว่ามีความสวยงามระดับท็อปๆของโลกพู้นแล้วนี่หรือว่าของอาซีเรานี่แหละเนาะมันทั้งมันสวยงามเพราะว่ามันอยู่เลาะไปตามมันอันนอกคลองแม่น้ำลำตะคองแล้วก็มันเป็นมันมันบ่เฮ็ดบ่ซื่อเด้แบบโค้งไปโค้งมาคือตัวงูหั้นน่ะก็เลยเฮ็ดให้คนอันน่ะเวลาเพิ่นขึ้นถ่ายทางโดรนเนาะเฮ็ดให้มีความสวยงามโดดเด่นที่สุดเนาะไปทั่วโลกพู้นเนาะเพราะว่าซุมื้อนี้โซเชียลมันมันมีออกตลอดว่าแต่สร้างแล้วออกไปโอ้ก็มีคนให้คอมเมนต์มาว่าสวยงามหลายเนาะเส้นทางมอเตอร์เวย์หมายเลขหกตัวนี้นี่เอาใกล้สิสุดแล้วเนาะสุดแล้วเขาเจ้าก็สิได้ยุติคลิปเนาะเบิ่งตอนนั้นสุดนี่เนาะเดี๋ยวสุดแล้วสุดแล้วมันก็เป็นพื้นเอ่อจากก็เป็นอันนั้นทางยกระดับมันก็ลงลงบ่แม่นสุดหนทางเด้อหนทางยังไปต่อแต่ว่าทางยกระดับหั้นมันจะต่ำลงต่ำลงต่ำลงก็ก็จะแล่นอยู่ตามขี้ดินแหละถ้าแล่นตามขี้ดินมันจะเหลียวบ่เห็นเนาะมันจะเหลียวบ่เห็นนี่นะเออยุติไว้ก่อนโชคดีโชคดีหมดทุกคู่ทุกคน